สวัสดีค่ะ ใครเคยเห็นบ้างคะ หนังสติ๊กทำมาจากเขาควายนั่นเองทุกคนนี่เลยนี่ทำมาจากเขาควาย ส่วนใหญ่เราจะเห็นหนังสติ๊กแบบนี้ทำมาจากไม้นะคะ ทุกคนสมัยนี้ยังมีขายกันอยู่ค่ะ ที่ทำจากไม้ยังมีขายกันอยู่ แต่สมัยก่อนทุกคนนอกจากไม้แล้วนะคะเขายังทำมาจากเขาควายนั่นเองทุกคนดูนี่เลยใครเคยเห็นบ้างทำมาจากเขาควาย เราเองก็เพิ่งเคยเห็นเป็นอันแรกเหมือนกันค่ะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาควายสามารถนำมาทำเป็นหนังสติ๊กได้ทุกคน หนังสติ๊กนี่ค่ะ ก็เอาลูกกระสุนนะคะ ทุกคนลูกกระสุนนะคะ แล้วก็ยิง นั่นเองทุกคนเกิดมาไม่เคยยิงเหมือนกันค่ะ อยากจะลองยิงสักครั้งเหมือนกันว่า การยิงหนังสติ๊กนั้นเป็นยังไงนะคะ ทุกคนนี่เลย ใครเคยเห็นหรือยังมีอยู่บ้างคะไม่รู้สมัยนี้ยังมีคนทำขายอยู่ไหมนะคะ ถ้ามีใครนำทำขายเนี่ยเม้นมาบอกกันบ้างนะคะ ว่าสมัยนี้ก็ยังมีคนทำขายเหมือนกันนอกจากหนังสติ๊กที่ทำจากไม้นั่นเองทุกคนนี่เห็นไหมคะ เป็นเขาควายสีดำสวยงามมากๆทุกคนเป็นเอกลักษณ์มากๆ ใครเคยเห็นบ้างนี่เลย หายากด้วยทุกคนนี่ สมัยก่อนเขาบอกว่าหนังสติ๊กแบบนี้ทุกคนจะเป็นไอตัวหนังสติ๊กแบบนี้นะคะ ยางแบบนี้เขาจะเป็นแบบกลมๆทุกคน แต่สมัยนี้เขาบอกว่าเขาไม่ได้ทำแบบกลมๆมาแล้วทุกคนทำมาแบบนี้ทุกคนแบนๆทุกคนสมัยก่อนจะเป็นกลมๆนะคะ อันกลมๆเลยแบบกลมมาเลย แต่อันนี้หนังสติ๊กแบบนี้เป็นยางค่ะทุกคนไม่ใช่เป็นยางเป็นแบบ เขาเรียกว่าเหลี่ยมเล็กๆ ยาวๆแบบนี้นั่นเองทุกคนนี่ค่ะ ถ้าใครเคยเห็นหรือว่าเห็นใครขายที่ไหนนะคะ บอกกันมาบ้างว่าโอ้ประเทศนู้นประเทศนี้ประเทศเพื่อนบ้านเราเขายังขายกันอยู่นะหรือว่าประเทศไทยของเราจังหวัดนู้นจังหวัดนี้เขายังทำขายกันอยู่นะคะ นี่ค่ะ ทุกคนสวยงามมากๆทุกคนเพิ่งมาผู้พันไก่เพิ่งได้มาล่าสุดทุกคนได้มาไม่นานมานี้นี่เองค่ะทุกคนนี่ค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะ ด้านในพิพิธภัณฑ์ของเราเห็นไหมคะด้านหลังทุกคนของโบราณของเก่าโบราณนับหมื่นชิ้นเยอะมากๆ ใครมาแล้วไม่ผิดหวังแน่นอน เพราะว่าพิพิธภัณฑ์ผู้พันไก่สะสมของโบราณพิษณุโลกปีนี้เราเปิดให้ชมฟรีมาเป็นปีที่ 7 แล้วค่ะ และที่สำคัญมีของโบราณนับหมื่นชิ้นค่ะชมฟรีด้วย